เขาว่ากันว่าปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษามันไม่ดีนะครับ มันคลำ เขาบอกว่ามันมันไม่ดีเหตุผลก็เขาว่าแบบนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเรา วิเคราะห์พิจารณาดูเนี่ย การปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษามันก็คือช่วงหน้าฝนใช่ไหมครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็ทักเข้ามาบอกว่าให้พูดเรื่องการปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษาหน่อย ว่ามันคลำไหมจริงๆ มันเป็นยังไง นะครับ วันนี้ก็จะมา อธิบายตามความเข้าใจของผมเองนะครับ จริงๆแล้ว ฤกษ์ยามดีหรือไม่ดีมันไม่ได้อยู่ที่การปลูกกล้วยว่าจะต้อง ปลูก ก่อน เข้าพรรษาหรือว่าหลังเข้าพรรษานะครับ แต่ผมก็มีสิ่งหนึ่งที่สังเกตก็คือหน้าฝนเนี่ยฝนตกชุก การปลูกกล้วยมันไม่ดีแน่นอน เพราะว่าหน่อกล้วยมันค่อนข้างที่จะ ไว มันอ่อนแอไวต่อเชื้อโรคในช่วงหน้าฝน ฝนตกชุกดินระบายน้ำไม่ดีเนี่ย กล้วยมันก็จะเน่า พอมันเน่ามันก็ เสียหายนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะปลูกปลูกได้ไหมก็ปลูกได้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับว่ามันมันคลำหรืออะไรนะครับ จริงๆแล้วก็คือมันเป็นเรื่องของหน้าฝนเขาไม่ไม่อยากจะให้ปลูกกล้วยเพราะปลูกไปแล้วมันมันตายง่าย แต่วิธีการป้องกันไม่ให้กล้วยมันตายง่ายเนี่ย ผมก็จะบอกเทคนิคง่ายๆนะครับ ในส่วนตัวของผมผมชอบ ตัดกล้วยนะครับ ในในเวลาปลูกเนี่ยผมจะตัดลักษณะแบบนี้ แล้วทีนี้เนี่ยสังเกตดูครับ การตัดลักษณะแบบนี้ผมก็จะตัดแบบว่าเฉียงเฉียงเวลาฝนตกมาน้ำมันก็จะไหลลงนะครับ ไหลลงน้ำมันไม่เกาะอยู่ที่ต้น แต่เทคนิคนี้ไม่เหมาะในการปลูกในช่วงหน้าฝนในเรื่องของการตัดนะครับ ถ้าตัดบางทีมันเน่าง่าย ฝนตกบ่อยๆเน่าแน่นอน ทีนี้ ในช่วงหน้าฝนแนะนำอยากจะให้ปลูกแบบนี้นะครับนี่ ตัดใบให้หมดเลยให้มันเหลือเนี่ยโผล่ออกมานิดหน่อย ลักษณะแบบเนี้ยในช่วงหน้าฝนเนี่ย มันก็จะทำให้มันรอดนะครับ ถามว่า แบบเนี้ยมันเจริญเติบโต ดีไหม มันก็ค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่ากว่าต้นจะฟื้นตัวก็ช้าหน่อยนะครับ แต่ถ้าปลูกลักษณะแบบนี้ การฟื้นตัวมันจะเร็ว มันจะเร็วทีเนี้ย วิธีการก็คือเราขุดเอาหน่อออกมานะครับ ขุดเอาหน่ออย่างเช่นหน่อพันธุ์แบบนี้นะครับ ผมก็จะขุดหน่อออกมา ขุดหน่อออกมาปั๊บ ผมก็จะตัดเลยนะครับ ผมก็จะตัดลักษณะแบบนี้เลย แล้วผมก็ทิ้งไว้ประมาณสามวันนะครับ ให้ยอดอ่อนเขาโผล่ออกมานะครับ ทิ้งไว้สามวันยอดอ่อนโผล่ออกมา ได้ยาวประมาณนี้ ผมก็ เอาหน่อมาปลูกนะครับ ผมก็เอาหน่อมาปลูก วิธีปลูกก็ ทนุถนอมหน่อย อย่าให้ตัวนี้มันหักนะครับ พอเรามาปลูกปั๊บ เดี๋ยวตัวนี้มันก็ค่อยๆแทงเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ มันก็จะโตไว แต่ถ้าเราตัดปุ๊บเอาปลูกเลยนะครับ ถ้าฝนตกลงมาโดน วันสองวันเนี่ยมันอาจจะเน่าได้ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดเสร็จปั๊บเอาวางไว้ใน ในพื้นที่ ไม่ถูกน้ำฝนนะครับ ก็ มันก็จะค่อยๆโผล่ออกมา แต่ถ้าปลูกในจำนวนมากๆทำไงก็เอาคลุมไว้ก่อน ตัดเสร็จปั๊บเอาอะไรคลุมไว้ก่อน ให้มันโผล่ออกมาลักษณะแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยเอามาปลูก มันก็จะ มันก็รีบ มันพุ่งเลยนะครับ มันโตแบบอย่างรวดเร็ว มันพุ่งเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ พาไปดูต้นอื่นๆ อันนี้ปลูกไว้ริม ริมคันนานะครับ อันนี้ก็จะทำคันนาให้มันกว้างหน่อย ก็จะปลูกตะไคร้ ก็จะมีกล้วยน้ำว้าข้างๆนะครับ ดูความสมบูรณ์สวยงามนะครับ เนี่ย ผมก็มาตัดหญ้าเมื่อวานมาทำความสะอาดบริเวณ รอบโคนต้นนะครับ ทำความสะอาดเนี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นโรคนะครับ นี่อย่างต้นต้นพวกเนี้ย ผมก็ใช้วิธีการตัดนะครับ ดูความสวยงามมันเสมอกันเป๊ะเลย มันก็จะแทงยอดอ่อนออกมาตลอดเวลานะครับ มันก็ค่อยๆแทงยอดอ่อน มันไม่ มันไม่หยุดชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ก็มันก็จะ โผล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ทีนี้ตัวเนี้ยมองดูแล้วฝั่งเนี้ยมันจะเหลืองกว่า เพราะตรงนี้มันเป็นริมริมขอบสระดินมันจะ ถลายลงนะครับ เวลาฝนตกดินถลายลง เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีฟางก็เอามาคลุมนะครับ เอามาคลุมหน้าดิน เพื่อป้องกันดินหน้าดินมันกัดเซาะนะครับ แต่ว่าผมไม่มีฟาง ผมก็มีนิดหน่อยก็เอามาคลุมแค่รอบโคนโคนต้นเท่านั้นนะครับ คลุมรอบโคนต้น เดี๋ยว ค่อยๆทยอยตัดหญ้า ผมก็จะเอาหญ้าเศษหญ้านี่แหละ มาคลุมแทน เพราะช่วงนี้ฟางมันแพงหน่อย ค่อนข้างแพงก็ตัดเอาหญ้า ตรงไหนรกๆก็เอามา มาคลุมบางๆบางๆไป นี่นะครับเพื่อนๆ ปลูกกล้วยหน้าฝน มันปลูกได้นะครับ แต่ก็ต้อง มีเทคนิคนะครับ ทำยังไงให้มันงอกโดยที่ไม่เป็นโรค เพราะฉะนั้นแล้วการปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษาไม่เกี่ยวกับ เรื่องคลำหรือว่าเรื่องไม่ดีอะไรนะครับ การปลูก ไม้ผลมันเป็นเรื่องดี คิดได้ตอนไหนก็ปลูกตอนนั้น มันเป็นเรื่องดีหมด ปลูกวันนี้ได้กินเลยนะครับ แต่ถ้าต้นไม้ที่ ปลูกแล้วไม่ได้กินก็คือต้นไม้ที่ยังไม่ปลูก โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ